ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Liliana นะครับ ก็ Liliana เป็นฮีโร่ที่ผมค่อนข้างที่จะใช้บ่อยนะครับผม เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบ เล่น
Life comes and goes innumerable times.
ฮีโร่ตัวนี้เป็นอย่างมากนะครับ ก็ใน ตอนนี้ผมก็ได้
What kind of encounters will they have next time?
ทำการหยิบ มาตามคลิปนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ได้กลับมาเล่นนางอีก
The Undying Soul!
นะครับ หลังจากที่ไปเล่นตัวอื่นอยู่สักพักหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาทำคลิปด้วยเลย ก็ไม่เป็นการเสียเวลาก็ไป
The attack of the Spirit Guardian!
ดูในเกมกันได้เลยครับ
The clouds and rain form wonders! The Undying Soul! Approaching the abyss and crossing the water!
ช่วยดู Liliana
เอาโดนเกี่ยว
The clouds and rain form wonders!
โอเคยังรอดอยู่ โอเคสวย
Blood!
เอายังไงเพื่อน โอ้หมดไหมนั่นน่ะ
An enemy has been defeated!
โอ้โห ลุยี่ ลุยี่นิดเดียว โอเคนั้นเราก็ เข้าป่ามาแตก
Watching the sun and moon, a year is a thousand years.
คลิปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะได้เลเวลสี่นะครับ
Approaching the abyss and crossing the water!
เว็บนี้ก็ น่าจะเวลสี่แล้ว โอเค ก็
The attack of the Spirit Guardian!
ค่อยๆเล่นไปนะครับ โอเค อันนี้เราก็เดินไปโซนด้านบนนะครับ
Dragon and Slayer have appeared.
อ่า ช็อตนี้ว่าไง เอนโซไหลมาแบบนี้ก็ไม่น่ารอด โอเค ฝั่งนั้นสามเราต้องถอยนะครับ
Guardian Dragon!
เลือดฝั่งเราค่อนข้างที่จะโลนะครับ อันนี้เราก็ยังไง
The moment of soul reconstruction
โอเค กลับไปเคลียร์คลิปเลนตัวเองก่อนนะครับ
is truly incomparably beautiful!
อันนี้เอรันดอร์เลือกที่จะเอา Object Dark Slayer นะครับ ก็บังกรตัวนี้ก็น่าจะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เอาแล้วฮะ ครับมาเคลียร์เลน ฝั่งด้านล่างมันไม่ค่อยจะโดนกดดันเราก็มา
The silent fall of water,
ย้ำเลนบนรัวๆนะครับ
just like the quiet end of life.
ตาตานี้น่าจะไฟโนเนียกันด้านบนเยอะนะครับ
The clouds and rain form wonders.
จังหวะนี้เอรันดอร์เปิดบังกรแล้ว ยังไงเพื่อนได้ไหม ลากมานิดนึงก็ได้
The landscape of the lustrous fairyland hasn't changed in a thousand years.
บังกรไม่เดินอีก เอนโซมายังไง เอาโดนแย่งเฉย โอ้ไม่สวยเฮ้ยรอดไหมเนี่ย ยังรอดอยู่ กลับไปรีก่อนนะครับ โอเค อันนี้เราก็ต้องกดสัญญาณแจ้งเพื่อนไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าศัตรูมันหายเมื่อกี้
หายไปแล้ว
น่าจะขึ้นไปด้านบนเยอะนะครับ โอเค น่าจะอยู่ด้านบนกันแหละ โอเค อยู่ที่แบ็กแมน
The Undying Soul!
หกสอง ก็ทำไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็เคลียร์เลนตัวเองแล้วก็ เติมไฟ เลนเพื่อนนะครับ
Brightly.
เอาแล้วครับจังหวะนี้
The
โอเคเราได้เอลินมานะครับ
Guardian Dragon. Approaching the abyss and crossing the water.
จังหวะนี้ไวโอเลตโดน โอเค ก็ได้เอนโซมานะครับเมื่อกี้
Defeated.
อันนี้เราก็เคลียร์เลนบนเลยนะครับผม เพราะว่าเอรันดอร์ดันเลนกลางอยู่นะครับ แล้วก็เลนล่างก็น่าจะ ได้ด้วยเหมือนกัน
Team has destroyed a tower.
The Undying Soul!
โจมตี Dark Slayer ฝากดูแลป้อมด้วย
อันนี้เราก็มาช่วยเพื่อนตี dark นะครับ เพื่อความได้เปรียบของรูปเกมนะครับ ถ้าโอเค โอ้โห เลนบนโดน หนักเลยนะฮะไวโอเลต
An ally has been defeated.
The clouds and rain form
จังหวะนี้ดูเหมือนว่า เคนจะ ปิดนะครับ โอเคได้ เอลินมา
An enemy has been defeated.
ก็แลกกันนะครับ carry แลก carry นะครับ ก็พยายามหาตังไว้ ตลอดนะครับผม ก็ย้ำตลอดนะครับ mage ก็ต้องหาตังให้ได้ด้วยนะครับผม ไม่ใช่ที่จะเติมไฟอย่างเดียวนะครับ เราควรจะ หาตังไว้ด้วยนะครับผม เอาละจังหวะนี้ยังไง โอเค ตอนนี้ไม่ต้องเล่นกดดันสักเท่าไหร่นะครับ เอนโซเขาค่อนข้างที่จะเล่นไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ เล่นแบบ ไหวชิวไปก่อนนะครับ แต่ว่า พอฝั่งนู้นมีของก็เล่นยากเหมือนกันนะครับอ๋อแล้วจังหวะนี้ไวโอเลตยังไง โอเค เพราะฝั่งนู้นมันมีตัวที่ ค่อนข้างที่จะ มี damage เยอะนะครับ ช่วง late game ก็ เอลินอะไรแบบนี้ครับผม พวกที่ทำ damage ได้ต่อเนื่องนะครับ มีทั้งเอลินแล้วก็ลูอี้นะครับ พวกที่ป่วนๆก็น่าจะเป็นมูลาดนะครับ
The Undying Soul!
Dragon and Slayer have evolved.
โดน ulti ใส่แบบนี้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
รอดไหม โอ้โห ไม่น่าห่วง flick เลยเมื่อกี้ ถ้า flick ไปก่อนหน้านี้ก็น่าจะรอด อ๋อ มูลาด เจอมูลาดแบบนี้ โอ้โห
Illusion Sea Stars!
เกือบตายแต่ เฮ้ยนิดเดียว โอ้ skill ไม่ถึงอีกเมื่อกี้
Fish playing in dreams.
โอเครีดีกว่า เปิดมาปุ๊บก็มีไฟกันแล้ว เอาไง เอาไงดูอิน โอ้โห รอดอีก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เนี่ยพอเขาเริ่มมีตังค์แล้วก็เราค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ โอ้ จังหวะนี้เร็วมากยังไง
An enemy has been defeated.
ไฟแบบนี้เราได้เปรียบนะครับ เจอเอลินมีของแบบนี้ เอรันดอร์ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะฮะ มูราดยังไงเพื่อน ถอยก่อนดีกว่ามั้งแบ็ค ตอนนี้เราก็เข้าสู่ช่วง late game แล้วนะครับ โอ้โห
Illusion sea stars.
มันรู้อีกว่าเราอยู่นี่
Fish playing in dreams, and illusion seas floating
ตายไหม โอเค เราได้ลูอี้ฝั่งนั้นมาแล้วนะครับ
Silent ball of water,
ตอนนี้รูปเกม ยังอยู่ฝั่งเราอยู่นะครับ
just like the quiet amber
ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราพลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะแพ้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเล่นพลาดกันนะครับ มีโอกาสที่จะโดนปิดเกมได้เลยครับ
The clouds and rain form wonders. Brightly. Masticate.
แล้วจังหวะนี้ครับผม เอรินมาแบบนั้นก็โดนไปครับ แต่ว่าเราก็เสียเคนด้วยนะครับ
Guardian Dragon.
แล้วจังหวะนี้ยังไงเอ็นโซ
The Undying Soul.
ลูอี้เรียกแล้ว โอเคสวย จังหวะนี้อารูอินเข้ามา
Spirit Guardian.
แล้วก็ถอยถอยยาวๆ
Brightly.
แล้วจังหวะนี้เอรันดอร์ก็โดนไล่อยู่เหมือนกันแต่น่าจะรอด
Dragon.
แล้วก็โดนไล่อีกทีนึง แต่ก็รอดไปได้อีก ไฟนี้เราเสียหนึ่งนะครับ เขาเสียสอง เราก็ได้ Dark Slayer ด้วย ลูกเกมยังอยู่ฝั่งเรานะครับ
The Undying Soul!
เช็คผู้ไม่เพื่อนก่อน โอเคไม่มี
Guardian Dragon. Life is such a miracle, building an eternal palace. The attack of the Spirit Guardian!
แล้วจังหวะนี้ เอาเลคเคนด้านล่าง
Moment of
ยังไงเพื่อนรอดไหมน่าจะรอด
destruction is truly incomparable. Illusion Sea Stars, move!
โอ้ โดนเกี่ยวอีก โอเคไม่
Guardian Dragon.
เอาแล้วท่านผู้ชม เอายังไงกันแน่เนี่ย ยังไงโวเลคิงหน้าไปแล้ว
Devour.
ยัดอันติ แล้วก็เรียวมะเราล้มไปแล้วหนึ่งครับ
Been defeated.
แบบนี้เราต้องถอยยาวๆเลย สามสิบวิ
Even though the Dragon Clan possesses endless reincarnation, witnessing the passing of life still brings me sorrow.
ก๊อตเกิด
ถอย
The silent fall of water, just like the quiet end of life.
ถอย
อืม ตอนนี้ ก๊อตเกิดแล้วนะครับ โอเค ลูยี่เรียกแล้ว เขาก็น่าจะตีก๊อตกันอยู่นะครับ
The landscape of the lustrous fairyland
ต้องให้ เคนมันเปิดแมปให้ ก่อนนะครับ
hasn't changed for a thousand years.
หุยมูลาดนิดเดียว
Even I
โอ้ฟิกไปแล้ว
for someone to
หกสองแต่ว่าขวนดักได้
Been defeated. Dominating.
เอายังไงเพื่อน โอเค ตอนนี้เราก็ได้คอสเลเยอร์นะครับ แต่ว่าต้องกลับบ้านรีมานา ไอรีเลือดก่อนนะครับ โอเค เราบุกมาแบบเต็มเหนียวครับผม
The undying soul!
ยังไงจังหวะนี้ จะปิดเกมได้ไหม หกสองปั๊บควรไม่รอดครับ โอ้ ติดอะไรเนี่ย ถ้าควรโดนเมื่อกี้นะ ล้มสองเลยแหละ โอเค เริ่มใหม่
Life is such a miracle,
ตอน นี้มีไฟกัน
building an eternal guardian
ที่เลนกลางไหม
ช่วยดู Kane
Sprightly. Easy to turn spirit shadow.
Dark Slayer ยังไม่เกิด
Illusion sea stars, move!
ก็ช่วงนี้จากการลงคลิปนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะดีใจนะครับที่ว่าคนดูมาดูกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เอายังไงครับ โอ้โห โอเค เราได้มูลามาหนึ่งนะครับ ตอนนี้โดนไล่นะครับ เอาแล้ว โอเค ถึงไหนแล้วว่าเมื่อกี้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อ๋อเอ่อ ก็พูดถึงคนดูนะครับก็ตอนนี้ผู้ติดตามก็หนึ่งร้อย
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ซับสไครบ์แล้วนะครับผม ก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนมากนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ จังหวะนี้โดนเกี่ยว โอ้โห ไม่รอด แม่พลาดเอง โทษเลยเพื่อน อ๋อ แล้วไวเลส โอเค พลาดคู่ ตายหมดตี้ไหมเนี่ย แต่ว่าเรียวมะก็ยังดันอยู่นะครับ โอเค กลับไปตันอีก สอง เรียวมะได้ไหม โอเค ตัดมาเอาก๊อตเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราก็เอาคอสเพลเยอร์อยู่ ทันไหมเนี่ย เดี๋ยวไปโซนให้ก่อนดีกว่านะครับ โอเค ก๊อตตัวที่สองเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Water, just like the quiet end of life.
ผมกด แข็ง ไม่ติดสองรอบแล้ว
The abyss and crossing the water.
โอเค ตอนนี้กำลังขึ้นบ้านนะครับ เราต้องได้ป้อมล่างเพื่อความชัวร์นะครับ โอเค จังหวะนี้แบ็กแมนเข้าไปแบบนั้นก็ได้เอลินมานะครับ แต่ว่าต้องแลกกับตัวเองนะครับ แต่ว่าได้ตัวนั้นมาก็คุ้มอยู่แหละ ไอตัวนี้ก็ถึกไปไหนเนี่ย โอเค เรารีกลับบ้านดีกว่า โอเค โอเค รีดีกว่า ตั้งหลักใหม่นะครับ
Playing in dreams.
ไม่ได้ก็ไม่ฝืนครับผม
Playing in dreams, and the illusion ceased. The clouds and
โอเค จังหวะนี้ยังไง ไอตัวนี้มันก็โคตรถึก เนี่ย ถึกนักใช่ไหมมึง โอเค จังหวะนี้ เอาไง แข็งนะ อีกนิดเดียว ฟิกอัดเลยแล้วกัน โอเค มูลาด เลือดโลแบบนี้ อืม โอเค ได้มูลาดมานะครับ กอดโพบไม่ทันอีกสองนะครับ ก็ตัดมาที่เพื่อนจบบ้านเลยแล้วกัน จบได้ไหม จบได้ไหม โอเค สวย ก็ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับไว้ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็รบกวนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย